คู่นี้นะครับหลังตาครับจะได้แก้แขนครับ นะครับ คู่อีกอีกหนึ่งคู่ก็ได้แก้แขนเหมือนกันครับอืมครับ
นักกีฬาพร้อม
เอ้ย
เห็นแล้วอาจารย์เห็นแล้วตัว เอาลูกที่อาจารย์ว่าไงนะมัน มานี่
นักกีฬาพร้อม
ต้องแขก
เนย
ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับมาแล้วครับ หนึ่งสอง โอ้
สกได้แต้ม
คู่ยังก่อคู่ยังก่อ คู่ คู่หนึ่งนัดหนึ่งเตะ หนึ่งตัวเตะ
เตะทั้งสองตัว
ครับหนึ่งนัด
หนึ่ง ศูนย์
ยกไปว่าไงครับยกไปทางเอ่อ คู่หนึ่งยกมาคู่นัด เอาแล้วครับเสี่ยเก๋งโอ้โหนิ่งจริงๆครับอัพโอ้โหไม่รอดครับ
สกได้แต้ม
โอ้แล้วครับ
ไม่นะไม่ไม่รอคนนี้
อ่าเสี่ยเก๋งครับยกแน่นจริงๆครับ ถูกสองเบรกเข้าไปในอยู่แล้วครับตอนนี้
สอง ศูนย์
พี่เก่งพี่เก่งครับบางกล้องหน่อยพี่โอเคครับ โอ้เตะพลาดครับ
สกได้แต้ม
เอาแล้วครับ เสี่ยเก๋งครับแน่นจริงๆขึ้นเวทไวครับเสี่ยเก๋งครับ
สาม ศูนย์
สามต่อศูนย์ครับ โอ้ยปอนโอ้ ลูกเสิร์ฟนะ
เฮ้ย
สก
มานี่
โอ้เจ้าปอนครับจะได้
ได้แต้ม
มานี่
เข้าชิงหรือไม่ครับอืมต้องรอชมครับ
ต้องแขกต้องแขก
ปอนปอน จะเอาเข้าชิงเลยไหมเนี่ย
บอลบอกว่าบอลเป็นลูกศิษย์แต่อาจารย์สุดยอดเลยนะ
สี่ ศูนย์
โอ้
ลูกศิษย์อาจารย์ครับโอ้โห
ตัดไปเอา
ลูกนี้เสิร์ฟ
โอ้
บอล มานี่
โอ้โหครับเจ้าปอนครับ
ไม่จับมือไง
โอ้โหนะครับสุดๆครับ
ห้า ศูนย์
ปานยิงใส่ขวาเอาแล้วครับ โอ้ลูกออกครับ
ออกครับ
โอ้โหเอาแล้วครับ
มาหนี
เออนั่นเอาเยอะเลยมาเอาเลยเอาคือว่าไปมานี่ทางคุณคือว่าไปทางคุณ
ครับ
หก
เป็นอาจารย์นักบอลครับ
ศูนย์
โอ้
เป็นอาจารย์นักบอลครับแต่
อ๋อ
ต้องยอมรับเพราะเขาเล่นเล่นเล่นอย่างนี้ครับพี่
สปากช่องได้แต้ม
สุดยอด
ยอด
โอ้ทีมนี้พี่ก็ส่ง โอ้เจอกันเอง
ครับโอ้
หนึ่ง หก
มาสามมาหกทีม
มาหกทีม เขา
เข้าไปหกเลยครับ
เขาไปหกเลยเต็มเต็ม
ครับ
ปาด
ลูกนี้ต้องมาอาจารย์ครับลูกนี้ครับ
สกได้แต้ม
ปา
สุดยอดเลยครับบอกเลยว่าสุดยอดมานี่
ด โอ้ย
มานี่
โอ้เลยครับเตะครึ่งคอร์ดเลยครับ
เจ็ด
เจ้า
หนึ่ง
ตัดมาโอ้โหลูกนี้โอ้
ลูก
ดีครับ
นี้ครับ
ดีครับ
สามเหลี่ยมครับ
โอ
ลูก้นี้ครับมานี่เลยมานี่มานี่ มานี่อาจารย์มานี่อาจารย์เจ้าอ่ะ
แปด หนึ่ง
แปดต่อหนึ่งครับ โอ้โหไม่ข้ามครับ
เป็นอาจารย์ได้สอนนักเรียนได้
สารพัดช่างได้แต้มครับ
เอาแล้วครับรอบไหนแล้วครับนี่แหละครับถ้าใครชนะเข้ารอบตัดเชือกครับ เข้ารอชิงเลยครับ
สองแปด
สองต่อแปดเสี่ยเก๋งจะทำประวัติศาสตร์ได้ไหมเข้า
มานี่มานี่
รอชิงชนะเลิศ
มา
เป่า
มานี่
โอ้โห
สกได้แต้ม
มานี่
โอ้เจ้าปอนครับ
มานี่
เสิร์ฟโหดมากครับเสิร์ฟโหดมากครับบอกเลยครับสวัสดีคุณต้าครับสวัสดีคุณปิยะนะปิยวัฒน์ครับ
เก้า สอง
ว่าไรมันนี่คู่ว่าเป็น
โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้โอ้ยลงอีกแล้วครับ
โอ้โห
ดีครับ
โอ้โหเสิร์ฟลงมันว่าเล่นครับเจ้าปอนครับ
มานี่เจ้ามา
พันไซส์ลงเลยครับเส้นเส้นตลอดเลยครับ
สิบ สอง
สิบต่อสอง
โอ้ยไรพันเลย
โอ้โหลูกนี้ครับไม่ข้ามครับ เอาแล้วครับ
สามสิบ
สามต่อสิบครับเสี่ยเก๋งว่าไงหนึ่งโอ้โหนั่นจริงๆครับ
มานี่
โอ้นิ่งจริงๆครับเสี่ยเก๋งโอ้โห
มานี่ เฮ้ย
โอ้โหเสี่ยเก๋งครับ
สกได้แต้ม
โคตรนิ่งครับ
สิบเอ็ด
มานี่
สาม
สิบเอ็ดต่อสามครับ
สองเก่งสองก็เสียบหกทีม
ลูกเสิร์ฟครับโอ้โหยิงเข้าไป
หกทีมก็หมดเลยครับหกทีมครับ
นัดเปิด เน่งโอ้โหกระทืบครับ
สกได้แต้ม
โอ้โหได้แต้มแล้วไม่ข้ามครับ
สิบสอง
เตะโหดมากครับโอ้โห
สาม
มาหนีเลยการเลยละไป
เตะโหดจริงๆครับเจ้าปอนครับ ขึ้นทางลายซันแบ็กนี่ขึ้นหมุนเลยนะครับปอน
มาหนีโอ้
โอ้โห
ยเดี๋ยวติดเกี่ยวมาเนี่ยพระเอกราชาเลย
สารพัดช่างได้แต้ม
ราชามัวมันมูซาลี่เลย
เอาแล้วครับสารพัดช่างครับ
เฮ้ยเจ๊เกียวออยครับออยสุวรรณ เจอออย
สี่
ดีดีออยดีดี
สิบสอง
สี่สิบสองตัดมาโอ้โหเสียเก๋งปล่อยออกครับ
เดี๋ยว
สกได้แต้ม
เซตนี้
เดี๋ยวสอนสอนสอน
สารพัดช่าง
สิบสาม
สอนสอนแน่สอนแน่สอนแน่
สี่
สิบสามต่อสี่สารพัดช่างปล่อยทิ้งหรือเปล่าครับ โอ้โหนี่แหละครับ
เอาตีดีอาจารย์อาจารย์ตีดีดี
สารพัดช่างได้แต้ม
ตี
ปอนอาจารย์ปอนใช่ไหมเนี่ย
เด็กน้อยบ้านพื้นที่เทศบาลเป็นคน เป็น ต้องมีสมีหรอ
ห้าสิบสาม
บ้านพื้นที่หนูอะไร
เจ๋ง เอฟ ซี โอ้ย เอาแล้วครับเป็นแต้มหรือเปล่าครับ
มาหนีมาหนีเตะมาอาจารย์เตะมาอาจารย์
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดครับ
ลูกครับ
สารพัดช่างได้แต้ม
ขึ้นแล้วก็วางสกอร์ลงในพื้นครับ
เต็มรอบเลยครับ
ลูกเตะนี่เป็นลูกที่
เจ้า
หายากยากครับพี่ ขึ้นแล้วเตะดังพวกเลย
เจ้าเน่งครับ
แต่ปอนก็ไม่ยอมปอนจะโชว์
เตะหนักมากครับ
หก
อยู่
สิบสาม
หกสิบสามครับตัดมาจะปอนเปิด
นี่ครับเจ้าปอนเจ้าปอนอย่างนี้
ยกเข้าไป โอ้โห
มาหนี มาหนี
โอ้โหเจ้าปอนครับ
มาหนี
เอฟ ซี เจ๋งครับโอ้ย เอฟ ซี เสียเก่งมากแล้วครับ
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามครับ โอ้จะปอนเปิดซ้ายปิ้น ยกเข้าไปเสียเก่งปาดนรกโอ้ยไม่ข้ามครับ
ไอ้เหี้ย แก้ไปสิวะแก้ไปตัวเฮ้ย
แปด
ไอ้รัฐ
สิบสาม
ลองตัวลองตัวเฮ้ย
แปดสิบสามครับ ตัดมาเสียเก่งหนึ่ง
ตัวคนละอย่างไม่แม่นกว่าไหม
เสียเก่งสองโอ้โหยกสั้นโอ้โหสุดยอดครับยกช็อตเลยครับ โอ้โหเสียเก่งครับ
สกได้แต้ม
เฮ้ยมาสี่เขามาสี่จับคือบ้าน
ถ้าไม่เคยเห็นเล่นบอกว่าตัวยกอาชีพเลยครับยกสั้นเตะช็อตเลยครับเมื่อกี้โอ้โห
สิบสี่ แปด
โอ้โหเสิร์ฟดีครับยกมา แต้มหรือเปล่าปอนเปิด โอ้ยกช็อตด้วยครับโอ้โห ตัวเตะหลังหักครับ
หนึ่งสกชนะ
ยกช็อตอีกแล้ว โอ้โหเกมแล้วครับโอ้โหยกสั้นเลยครับถูกสั้นครับเสียเก่งครับ กระตุกสั้นจะปอนก็เตะหายครับ โอ้โห
อาจารย์เตะกับลูกศิษย์ครับ ลูกศิษย์เจออาจารย์ครับ ไม่มีใครสอนนะครับในโรงเรียนกีฬากีฬานะครับแต่เขาขัดเองเตะเองครับยอมรับว่าเขาสุดยอดจริงๆครับแบบนี้ครับ
น้องกินน้ำแล้วล่ะ
คุ้มค่าครับ
ครับ
น้ำล่ะกินน้ำ
มันไปไกลแล้วปล่อยไปก่อนครับอาจารย์
เขาฝึกครับเขาเขาขี่จาก เขาขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านผือฮีไปถึงร้อยเอ็ดครับไปเตะสนามกลางครับ
ใคร
วันวันใดได้เตะก็ได้เตะวันใดไม่ได้เตะก็ไม่ได้เตะครับ
อ๋อ
นี่ครับถามอาจารย์ด้วยครับ ถ้าวันไหนได้เตะก็เตะแต่เขาบอกว่า
จะ จะปอนเหรอ ปอนเหรอ
ครับ พอเก่งแล้วสนามที่ไหนก็เตะได้ไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งเขาก็เตะครับ
โอ้ อืม อ๋อ
เขาบอกเขาบอกเลยว่าสุดยอดครับยอมรับเขาครับ
เตะได้หมด อ๋ อยอมรับสุดยอด
ครับ เขาบอกว่าทุกวันนี้
นักกีฬาพร้อม
นักกีฬาแต่ก็เก่งมากครับเก่งเก่งมาก
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับเอาเบียร์ให้เก่งหน่อยนะครับ
ครับจริง
จัดไปครับ ยกเข้าไปโอ้ไม่เข้าครับโอ้เป็นแต้มแล้วครับ
อาจารย์
สก
โอ
แต่ครับ
ได้แต้ม้
นะครับยกไม่เข้าครับ
อาจารย์ไม่ล้มมวยนะครับ
ก็เล้งเวลาเจ๋งนี่กินเบียร์แล้วครับตอนนี้เจอเหล้าขาวไปแล้ว
โอ้เจอแล้วขาวเข้าไปนิ่งจริงๆครับโอ้เสียเก่งเจอแล้วขาวไปนิ่งครับ
หนึ่ง ศูนย์
ตัดมาครับโอ้โหว่าไงครับเสียเน่งเออว่าใช่เน่งโอ้โหเตะไม่ข้ามครับ
สกได้แต้ม
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ใจเย็นครับ
สอง ศูนย์
สองต่อศูนย์ครับตัดมาว่าไงครับหนึ่ง เตะหรือไม่เจ้าเหน่งโอ้โอ้โห เตะดีครับ
หอพระช่างได้แต้ม
เอ้ยเจ้าหน้าที่แม่
โอ้โหครับ
เจ้าหน้าที่แม่ผู้ใดว่างๆ
หนึ่ง
เตะแล้วเอามันไปตรวจบัตรว่าคนบ้านใด
สอง
หนึ่งต่อสองครับ
คนคนบ้านใดน่ะ
ตัดไปว่าโอ้เสียเก่งซ้ายนั่นยกเอาเจ้าปอนก็ไม่เหลือแล้วครับโอ้โห เอาแล้วครับ
สอง เท่า
สองเท่าครับ เสียเก่งเอา โอ้ ครับสามต่อ สองแล้วครับ สามต่อสองแล้วครับตอนนี้โอ้โห
สาม สอง
โอ้โหซ้าย โอ้ เอาแล้วครับสี่สิบเหล้าขาวโอ้จัดไปครับเสี่ยเก่ง
ทีมสกขอเวลานอกนะครับ
โอ้ สกขอเวลานอกเลยครับตอนนี้นะครับ โอ้ลวนครับต้องขอเวลานอกเลยครับตอนนี้
นักกีฬาพร้อม สี่ สอง
สายโอ้ จุดเอาแล้วครับเสี่ยเก๋งจุดอ่อนมาแล้วครับ
สองต้องได้แต้ม ห้า สอง
ห้าต่อสองครับตัดซ้ายอีกแล้วโอ้โหออกครับลูกนี้
ลูกออกครับ สาม ห้า
สามต่อห้าครับ โอ้โหไม่ข้ามครับ หกต่อสามแล้วครับตอนนี้ครับ
หก
โอ้
สาม
หกต่อสามส่งแจกอีกแล้วครับเอาแล้วครับด้านมานี้เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เริ่มเคลียร์อีกแล้วครับ
สี่
เก่งบ้านมะขามของเรา สี่ต่อเจ็ด ปอนโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ครับโอ้โห เสิร์ฟดีมากครับ โอ้โห
สองกอได้แต้ม
เสิร์ฟดีมากครับ สนามได้ครับแอดสนามอยู่บ้านนาครับ
ห้า
บ้านนาใหญ่ครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
หก
โอ้เสิร์ฟมาอีกแล้วครับ เอาแล้วเจ้าเน่งโอ้โหติดเกี่ยวเอ้าว้าวเสียเก๋งทำครับโอ้โหลูกนี้ โอ้โหบ้านนี้ ครับขอบคุณครับ อาจารย์ เอาแล้วครับ
หก เท่า
เดิมพันเท่าไหร่ครับชิงถ้วยครับไม่ใช่เดิมพันนะครับ
ตะกร้อครับ
อ๋อครับ
เจ็ด หก
เจ็ดต่อหกครับโหดมากครับเจ้าปอนเปิด ปิ้นนิดนึงเสียเก่งโอ้โห เอา เรียบร้อยครับลูกนี้เอาแล้วครับ
แปด หก
แปดต่อหกครับสองช่วงตัว ปอนปล่อยออกโอ้โห เจ็ดต่อแปดแล้วครับตอนนี้ไล่มาเบียดอีกครั้งแล้วครับ
เจ็ด แปด
โอ้โหปั่นอีกแล้วครับโอ้โหปั่นดีมากเอาครับ เอา โอ้แง่งนรกครับโอ้โหเกือบติดแง่งครับเมื่อกี้
เก้า เจ็ด
เก้าต่อเจ็ด ตัดไปเสียเก่งใช้หัวรับแล้วครับโยกเข้ามาโอ้โหลูกนี้เอ้า โอ้โห โอ้โห
สิบ เจ็ด
สิบต่อเจ็ดครับ เสี่ยเจ๋งเริ่มมีอารมณ์แล้วครับโยกเข้าไปเจ้าบอลลูกนี้เอ้าโอ้โห สนามนี้มีเตะเดิมพันวันไหนบ้างครับแอด
แปด สิบ
ครูภูมิสนามนี้มีเตะเดิมพันวันไหนบ้างมีไหม
สนามนี้ อ่าถ้าเป็นช่วงช่วงเย็นนะครับ มาได้ทุกวันนะครับ แต่ว่าต้องเป็นเวทเล็กๆนะครับ
โอ้
มาได้ทุกวันครับ
มาออกช่วงนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ช่วงห้าหกโมงเย็นนะครับ ถึงสามทุ่มครึ่งเพราะว่าอยู่นี่เราจะเปิดไฟให้เตะถึงสามทุ่มครึ่งแล้วก็ปิด
เก้า สิบ
โอ้สามทุ่มครึ่งเวทเล็กๆเนาะ
ครับ ใช่ครับเวทเล็กๆมาได้นะครับ
ครับเวท เวทเล็กๆมาได้ครับเพราะว่า
มาได้ทุกวันครับรับทุกวันครับ
ทุกวันครับผมเตะที่นี่เนาะ
สกอร์ได้แต้ม
ถ้าเวทใหญ่มาก็ต้องมาต่อครับ ต้องมาต่อต้องมาหาเหลี่ยมเองครับ
อ๋อขอบคุณครับแชร์เลยครับขอบคุณครับคุณเจ้านายครับเวทใหญ่ๆก็ต้องมา อยู่กาฬสินธุ์ไปดูได้ไหมครับได้ครับมาเลยครับ สนามนี้มีเตะเดิมพันวันไหนบ้างครับแอดแชร์แล้วนะครับขอบคุณครับ
สิบ เท่า
มีทุกวันครับแต่เป็นเวทเล็กๆครับ นะครับตอนเย็นนะครับ เอ้าเจ้าเน่งครับ เอาละครับ
สิบเอ็ด สิบ
สิบเอ็ดต่อสิบครับ เอาละครับเบียดคู่ขี้ครับโอ้โหเสียเก่งยกดีครับตรงนี้เอ้าโอ้โหมงดีครับ
สกอร์ได้แต้ม
หมอนจตุรพักษ์พิมานครับ สวัสดีครับแอดสวัสดีครับคุณคนบ้าพเนจรครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แชร์และไลค์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ท่านชมครับ
สิบเอ็ด เท่า
สิบเอ็ดเท่าเจ้าปอนมาแล้วครับโอ้โหว่าไงครับเจ้า เหน่งโอ้ กดหายกดหายแล้วครับไม่ได้เกี่ยวแล้วครับ
สารพัดช่างได้แต้ม
ไม่ได้เกี่ยวหรอกครับ
สิบสองสิบเอ็ด
สิบสองสิบเอ็ดครับ ยกไปว่าไงครับเจ้าปอนเปิดเสียเก่งยกโอ้ลูกนี้ครับสวยมากโอ้ ถือว่าลูกนี้นี่เข้าตะกร้อไม่ทันนะครับเจ้าปอนนะครับ ครับผมต้องเข้าเข้าตะกร้อไม่ทันครับเปิดเปิดลูกไม่ออกเท่าไหร่ครับ
สิบสาม สิบเอ็ด
สิบสามสิบเอ็ดตัดไปเจ้าปอนเปิด โยกเข้ามาเจ้าปอน โอ้โห เป็นแต้มหรือเปล่า เจ้า เหน่งโอ้โห เตะดีจริงๆครับ
ตะกร้อแต้มในเกมสิบสี่สิบเอ็ด
สิบสี่สิบเอ็ดครับเกมไม่เกม มาแล้วครับยกขึ้น โอ้ ได้สู้กันถึงเซตสามแล้วครับ เอาแล้วครับ มีทีมน้อยบอกครับมีครับเยอะแยะเลยครับตอนนี้นะครับเด็กน้อยคนนั้นนะครับจัดไปครับ เข้ามารับชมสนามจริงได้นะครับ
ตัวแทนนักกีฬาครับเตะเลยครับเด้อครับผม บทสาวจังน้อยครับ
เอาแล้วครับ ใครแพ้คือตกรอบครับครูภูมิมาช่วยหน่อย
ตกรอบครับ
ใช่ไหมร้อยสามคันชมแล้วตอนนี้
อ่าครับผม
เออ จะจะถึงรอบชิงแล้ว
เอาเดี๋ยวให้แอดมินรีชาร์ปนะครับ
ครับถึงรอบ
ได้ไปพักนะครับเจอกับแอดมินเฉพาะกิจอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับครูภูมินายใหญ่ไก่ชนครับแอดมินเฉพาะกิจครับ
ศูนย์
ในนามผู้จัดการแข่งขันนะครับ ขอบคุณ
สกได้แต้ม
นักกีฬานะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ร่วมชมร่วมเชียร์นะครับตั้งแต่
สุดยอดครับ
เช้านะครับอยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้สี่ทุ่มแล้วฮะ
หนึ่ง ศูนย์
ครับไลฟ์สดยาวเลย
ไหลสดยาวเลยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยก็แล้วกันนะครับ
มีครั้งหน้าแน่นอน
มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับเดือนนี้นี่เป็นครั้งที่สองนะครับที่น้องๆเยาวชนบ้านนาใหญ่ของเรานะครับได้จัดการแข่งขันเซปักตะกร้อในเหลี่ยม
หนึ่ง
ดับเบิลชายคู่นะครับแปะล่างข้างพีไม่มีบล็อกขึ้นนะครับนี่เป็นครั้งที่สองนะครับ
เท่า
ชื่อ รายการก็คือจับจุดครับนะครับ สีส้มตัวเตะเตะดีใช่ครับสีส้มตัวเตะเตะดีมากครับจากกาญจนบุรีชัดเจนครับขอบคุณครับ
สอง หนึ่ง
ขอบคุณทุกท่านที่ทักทายกันเข้ามานะครับ คู่นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม นะครับสารพัดช่างนะครับในเสื้อสีส้มนะครับ
สาม
พบกับทีมสกบีนะครับซึ่งเป็นทีมของ
หนึ่ง
ทีมงานผู้จัดการแข่งขันนะครับเป็นทีมงานของสปอนเซอร์นะครับ เกมที่ท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนะครับ
สอง สาม
ใครชนะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ แพ้ที่สามร่วมครับ นะครับซึ่งเซตที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นการแข่งขันในเซตที่สามนะครับหลังจากในเซตที่หนึ่งและเซตที่สองนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาคนละเซตนะครับ
สาม เท่า
เซตนี้ตัดสินครับ ชนะเข้าชิงครับแพ้ได้ที่สามครับ
ว้าเตะดี
เตะดีมากครับ เตะดีมากแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ ทหารครับ
เดี๋ยวน้องคอร์ดอาจารย์
หันเต๋าครับช่วงนี้เป็นไงครับได้ซ้อมไหมครับน้องนะครับ
สี่ สาม
ว่างๆก็ มีโอกาสออกมาเล่นนะครับมาเยี่ยมมาชมสนามทางนาใหญ่ด้วยนะครับ
ปาด
อู้จะ
โอ้ยถือเสืออยู่ เรียนอ้อมอยู่นั่นปุ๊บปุ๊บ
เป็นไปได้ยังไงวะ
ถือไม่ว่าถือของ
เตะไหมถืออีกให้พันหนึ่ง
สี่เท่า
ชิงที่หนึ่งบอครับผม แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับ แอดมินแล้วก็ทางเพจนะครับ
สารพัดช่างได้แต้ม
ชิงที่หนึ่งบอครับ ยังไม่ได้ชิงที่หนึ่งครับคู่นี้เป็นการ แข่งขันในรอบรองชนะเลิศคู่แรกครับ
จริง
รองชนะเลิศคู่แรกครับ
ห้า สี่
เรียบร้อย โอ้ติดตข้างเนาะ เก่งเนาะ เหยียบตำข้างปุ่งเหรอ
เอาล็อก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 เลย
หก สี่
ล็อกล็อก
เอา โอ้ถ่ายแอดมินตัวนี้ ของยอง
แชร์แล้วครับขอบคุณครับ ตาครับขอบคุณครับ
เจ็ด
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
เจ็ด สี่
ขอบคุณทั้งร้อยเจ็ดคนชมอยู่ในขณะนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ครับ ครูเหน่งนะครับตัวเตะตัวทำครับ ตัวเล็กครับแต่ว่าเตะสูงเตะชัดเจนคมมากครับ
ห้า เจ็ด
โอ้โห
นักกีฬาเปลี่ยนแดนครับ
ตะกร้อขอให้ยกขึ้นนะครับเตะดีจริงๆครับ
เนาะสภาพช่างเนาะพี่เนาะเตะดีมาก
สารพัดช่างเตะดีมากครับ
เตะแม่นด้วย
เออไม่ยากดอกไอไอเอาให้มันเลยล่ะหาร้อยนะไม่ยากไอซื้อพุ่นไอซื้อเราไม่ให้มันเราหันสองร้อยแล้วมันก็สิได้ไม่สามร้อย
ก็ผมกะข้างแล้วกันโยนให้แล้วกัน
ไม่ไม่ยากดอก บอกมันเลย
เพราะเหตุการณ์นั้นครับ
เออ
นักกีฬาสู้ๆ แปด ห้า
อะไรอะไรพี่เก่งอะไร สามหนึ่งอะไรเดี๋ยวไปคุยอะไร
เก้า
อีกสองทีมคือทีมไรใคร
ห้า
อีกสองทีมเป็นทีมของสปอนเซอร์ครับอีกทีมหนึ่ง ทีมสปอนเซอร์ครับทีมสกเอนะครับประกอบไปด้วย อันสุวรรณภูมิกับเชิดซันแบ็คครับเป็นทีมงานของผู้จัดครับอีกทีมหนึ่งนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งเป็นน้องๆนะครับเยาวชนนะครับ
เก้า
ในเขตอำเภอสุวรรณภูมินี่แหละครับอีกทีมหนึ่ง สุดยอดครับขอบคุณครับ
กว่าว่าลูก
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับ
สิบ หก
กดที่ดีต่อกดหายกดหายแต่ของเตะปังที่ดี พอมานะเตะปังปังดี บิดเอลดีต่อ ดูแห้งเลย บิดเอลเดี๋ยววง
เจ็ด สิบ
ปาดเสิร์ฟ ปาดเสิร์ฟโอ้ย
เสิร์ฟดีครับลูกนี้บอกเลยครับ
ปาดเสิร์ฟบอล
เสิร์ฟดีมากครับ
มาหนี มาหนี เออเสิร์ฟแบบนี้ไม่แพ้
เสิร์ฟดีครับ นี่บอกเลยนะครับว่านี่ขนาด
มาหนี
ขนาดยืนยืนสองคนนะครับ ยืนสองคนนะครับ ยังรับยากนะฮะถ้ายืนคนเดียวนี่บอกเลยครับเหลี่ยมนี้เสิร์ฟแบบนี้เนี่ย
แปด
ไม่ได้รับแล้วครับ
สิบ
เอา
แต้มแปดต่อสิบครับ สูสีฮะ เอฟ ซี เบอร์สิบเอ็ด
โอ้
เบอร์สิบเอ็ดครับผม
ว่าจะกว่าผู้ยกเนาะเวลาเตี้ยงเลย
เจ๋ง หน้าใหญ่ครับ
สิบเอ็ดแปด
เตะเลยบัดนี้ เตะว่าเตะว่าถือเร็วนึงอ่ะ
สิบสองแปด
เด็กได้อยู่เด้เด็กได้ โอ้ สามตายแล้วเจ้าไปแล้วเกมนี้ว่าว่าพลิกเลยละ
เสียงพื้นดีครับแต่ยายเพิ่นกินเรากินเรียบร้อยครับผม เชิดสาธรหรือเชิดปากน้ำใช่ไหมครับคนเดียวกัน
ใช่ใช่เชิดปากน้ำ
อ่าครับผม
สิบสามแปด
เตะเลย
เรียนไม่มากีฬาบอขาดตาครับครับผม
ออกครับ
ปกติชาปี ปอนคืออ้วนขึ้น
ตะกร้อแต้มเดียวเกม สิบสี่แปด
ร้อย
ผลการแข่งขันนะครับ
สายพัดช่างชนะสกสองต่อหนึ่งเซตนะครับ
เซตที่สามครับ
สายพัดช่างเข้าชิงนะครับเป็นทีมแรกนะครับ
เป็นทีมสารพัดช่างครับย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับไปรอพบผู้ชนะระหว่างทีมสกเอพบกับทีมชาพยอมครับทีมชาพยอมนะครับจริงๆเป็นทีมที่อยู่นอกสายตานะครับ